สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ นะครับ อาจจะไม่ใช่นักร้องเรียนต่างๆเราดูแล้วบอกแม่งทำงานเพื่อประชาชน แม่งทำงานเพื่อสังคมเป็นนักร้องออกทีวีทุกวัน เอาไอชิบหายเอ้ย วันดี คืนดีกลายเป็นแก๊งตบทรัพย์กระทรวงเกษตร กรมการข้าว นะแม่งกลายเป็นแก๊งตบทรัพย์ ตอนนี้แม่งก็หายหัวไปแล้วไหนแม่งบอกว่าเอ้ย FC ขอให้มั่นใจในตัวพี่ศรี สมัยธรรมากลายเป็นแก๊งตบทรัพย์ถูกตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันตบทรัพย์ ตอนนี้แม่งหายหัวไปหมดแล้วนะครับ ยังไม่เห็นออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพราะฉะนั้น พี่น้องครับสิ่งที่เห็นทุกวันนี้เราดูแล้วโอ้ยคนนี้แม่งฮีโร่เว้ย แม่งออกทีวีทุกวันเลยช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เอ้า ชิบหายกลายเป็นผู้ต้องหาคดีตบทรัพย์ ล่าสุดก็มีการแฉกันมาแล้วมีข้าราชการกระทรวงเกษตร ไปให้ข้อมูลเรื่องการตบทรัพย์อะไรกันอีกแล้ว จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้รายงานข่าว ขบวนการตบทรัพย์นี่แม่งเยอะจริงๆก็หวังว่านะครับสอบสวนกลางเนี่ยจะทำคดีตบทรัพย์แบบตรงไปตรงมา พยานหลักฐานมัดแน่น จนสามารถดำเนินคดีกับแก๊งของพี่ศรีได้ ส่วนพี่ศรีจะมีความผิดหรือไม่ ก็ต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลรอศาลตัดสินกันต่อไปแต่ตอนนี้ถูกกล่าวหาว่า ร่วมกันตบทรัพย์จุกรูนะครับ นะฮะ นะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับนักร้องทั้งหลายนะครับ นักแฉตอนนี้ก็แฉกันเยอะแยะนะครับ นักแฉแฉสสก้าวไกล8 ริ้ว แฉสสแบงค์สสเขตจตุจักร นะครับวันก่อนพูดไปแล้วนะครับ การแฉสสการแฉสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นสิ่งที่ควรทำนะแต่ต้องเป็นการแฉโดยสุจริต ถ้าบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอย่างเช่นสสแบงค์เนี่ยสสพรรคก้าวไกลเนี่ย เขตจตุจักรท้องที่บ้านผมนะบ้านผมอยู่ซอยเสือใหญ่ อยู่แขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักร นะครับชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกสสแบงค์กำลังถูกใส่ร้ายว่าหนีทหาร ซึ่งผมได้ไปตรวจสอบข้อมูลมาแล้วหลังจาก ชาวบ้านร้องเรียนมาก็พบว่าสสแบงค์ ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยไม่ได้หนีทหารนะครับ นะพูดกันอีกครั้งนะครับสสแบงค์ไม่ได้หนีทหาร ตามที่มีบุคคลบางคนที่เป็นนักร้องอาชีพ นะครับกล่าวหาเพราะฉะนั้นคำว่าหนีทหารใช้กับสสแบงค์ไม่ได้ใครใช้กับสสแบงค์ว่าสสแบงค์หนีทหาร ไม่ว่าจะตั้งคำถามหรือสงสัย มันคือการหมิ่นประมาทสสแบงค์ นะครับตรวจสอบแล้วครับสสแบงค์ไม่ได้ไปรับหมายเรียกเพราะเรียนหนังสืออยู่ที่เคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษกรุงลอนดอนเขาอยู่ 7-8 ปี หลังจากนั้นพอทราบว่าต้องเกณฑ์ทหารก็กลับมา แล้วก็ เสียค่าปรับ300ที่ศาล หลังจากนั้นปีต่อมาก็ไปจับใบดำใบแดง แล้วก็ได้ใบสด43ซึ่งนักร้องเรียนพวกนี้เป็นนักร้องเรียนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกล ก็เลยใส่ร้ายใส่ความสสแบงค์ซึ่งผมได้ติดตามข่าวเมื่อวานนี้ว่าสสแบงค์จะดำเนินคดี กับบุคคลที่ใส่ร้ายจำนวนหลายคน ส่วนจะเป็นใครบ้างนั้นก็ติดตามกันต่อไป คนที่ดำเนินคดีไม่ใช่ผมนะครับ คนที่ดำเนินคดีกับคนใส่ร้ายสสแบงค์ไม่ใช่ทนายเดชาทนายเดชาเพียงแค่เปิดประเด็นทางสังคมเพราะสสแบงค์เป็นสสอยู่ในเขตจตุจักร ซึ่งผมมีสำนักงานอยู่ที่เขตจตุจักรครับ นะอยู่ในท้องที่ผมนะครับผมเป็นกรรมการนิติบุคคล624คอนโดเลต นะแขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรติดกับมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมครับ พี่น้องประชาชนในซอยก็รู้จักผมทุกคนนะ ผมอยู่ที่นั่นมาเกือบ30 ปีเพราะฉะนั้นสสในพื้นที่ ถูกกล่าวหาว่า หนีทหารผมก็ตรวจสอบปรากฏ ไม่มีคดีครับสสแบงค์ไม่มีคดีนะครับจำคุกอะไรต่ออะไรต่างๆที่มีการกล่าวหาเป็นเรื่องใส่ร้ายใส่ความสสแบงค์ได้จ้างทนายแล้ว เตรียมฟ้องคนที่บอกว่าสสแบงค์หนีทหาร นะครับ นะก็เรียบร้อยไปนะครับน้องพรครับ น้องพรนี่ก็มีอะไรคุยกันเยอะ ก็เป็นช่วงที่สองก็จะคุยเรื่องน้องพรนะฮะเพราะฉะนั้น FC น้องพรก็ ไม่ต้องหนีไปไหนนะเดี๋ยวพี่เดเนี่ยมีข่าววงใน นะครับผมมีข่าววงในนะครับเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ พี่น้องได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวขอจัดจดให้หน่อย นะ รับรองไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวังแน่นอน ใครติดตามพี่เดมีข่าววงในนะครับ เรื่องน้องพรนะครับว่าจะโดนออกหมายจับไหม นะครับตะกี้บก.ข่าวอีก 2-3 คนก็ โทรมานัดสัมภาษณ์พรุ่งนี้เช้าก็จะมีออกรายการ2ช่องก็จะมีของเนชั่น 11 นาฬิกาบันทึกรายการที่มาลีนนท์ แล้วก็ 10 นาฬิกา 10 นาทีก็จะมีบันทึกรายการ ก็จะมีรายการโฟนอินเข้าไปที่สถานีโทรทัศน์ PPTV คุยกับท่านผอ.ข่าวนะผู้อำนวยการข่าวของสถานี PPTV คุณเสถียรฮะ อันนั้นจะพูดถึงเรื่องวิเคราะห์น้องพรว่า จะโดนออกหมายจับไหม เดี๋ยวผมมีข่าววงในวงนอกมาเล่าให้ฟังน้องพรนะครับ เรื่องน้องพรนี่ก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับมากเลยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เธอประกาศแล้วครับว่าหลังจากเผาผัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยประกาศไม่รับสมัครผัวใหม่แล้วนะครับและเธอก็บอกว่าใหม่คือผัวที่ดีที่สุดในโลกเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันข่าววงในเป็นยังไงมีโอกาสออกหมายจับไหมเรื่องสุดท้าย เผากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จุกรู้เกี่ยวพันกับคดีตบทรัพย์ นะคณะสามชาติ นะที่ถูกกล่าวหาตบทรัพย์ศรีสุวรรณหรือไม่ หลักๆก็ประมาณ3เรื่องเนี่ยนะครับสามเรื่องที่เราจะมีการพูดคุยกันในวันนี้ก็ประมาณสัก3เรื่อง3ประเด็น นะครับที่เราจะคุยกันวันนี้เพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็คอยติดตาม นะติดตามกันนะครับ เราก็จะเอาเรื่องการเมืองเป็นเรื่องแรกของพรรคก้าวไกลนะครับ แต่เรื่องก้าวไกลเนี่ยเราคุยกันไว้นัดหมายกันแล้ว พี่น้องด้อมส้มก็เข้ามาได้เลยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวพี่เดจะจัดให้เรื่องหนีทหารเนี่ย นะครับนะเรื่องหนีทหารนี่เรื่องใหญ่ครับเพราะกรณีนี้มีทั้งเคสามถุยมีทั้งจี้แทนคุณ มีทั้งด็อกเตอร์อะไรเนี่ย นะด็อกเตอร์ทันกวิน3คน3ท่าน สามชาติเนี่ยก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องสสพรรคก้าวไกล 2-3 คนมีคน คนหนึ่งรู้สึกจะชื่อจิรักษ์มั้ง นะสสแปดริ้วบ้านคนหนึ่งอันนั้นก็ โต้แย้งแล้วก็กล่าวหาเรื่องการหนีทหารเรื่องสด43ไม่มีลายพิมพ์นิ้วมือไม่มีอะไรต่าง อันนั้นก็หนึ่งคนคนที่สองก็คือ นะครับก็คือสสแบงค์ นะสสสุดหล่อ นะครับไฮโซ นะครับนะแล้วก็นิสัยดีนักเรียนนอก นะคนนี้ก็มาแรงครับ เพราะว่าอนาคตอาจจะได้เป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคหรือเป็น เขาเรียกอะไรแกนนำรุ่นที่3นะครับก็ถือว่าเป็นสสที่โดดเด่นและก็มีอนาคตไกล เพราะว่าเร็วๆนี้ นะ เร็วๆนี้โอกาสที่พรรคก้าวไกลจะโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบเนี่ย นะประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าโอกาสในการโดนยุบพรรคเนี่ยเกือบ 100% นะยกเว้นมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายนะครับนะก็อันนี้เป็นที่แน่ชัดนะโอกาสความเสี่ยงในพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะโดนยุบพรรคเนี่ยสูงมากเรื่องการล้มล้างการปกครอง เพราะมันมีคำพิพากษาของศาล เขาเรียกอะไรศาลรัฐธรรมนูญมาแล้วเขาเรียกว่าคำวินิจฉัยมาแล้วว่าล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่โดนยุบพรรคเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนรุ่นใหม่ อย่างสสแบงค์เนี่ยพอสสแบงค์เนี่ยเป็นสสหนุ่มไฟแรงรูปหล่อพ่อรวยนักเรียนนอกเนี่ย นะ คู่กรณีต่างๆฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพวกด็อกเตอร์ทันทวินพวก จี้แทนคุณพวกเคสามถุยเสื้อแดงเนี่ยเขาเชียร์ ทาง <coughs> ฝ่ายเพื่อไทยเนี่ย ก็มีการตรวจสอบสสแบงค์อะไรกันหนักเลยนะสสจิรัตน์อันนี้ก็โดนหนัก ที่ล่าสุดตะกี้ผมดูข่าวทางโซเชียล นะก็อีกคนแล้วครับวิโรจน์ก้าวไกล นะก็คนสงสัยสอบถามกันมาที่การทหาร ว่าใบสด43ของวิโรจน์เป็นของแท้หรือของปลอม นะครับก็เริ่มแล้วครับก็คือพูดง่าย ก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการตรวจสอบทหารยกเลิกการเกณฑ์ทหารติดตามเอาสนามกอล์ฟโรงแรมต่างๆคืนมาเป็นของรัฐ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับประชาชนเช่นสนามกีฬาทูปะเตมีโรงแรมเกสต์เฮาส์อะไรต่างๆนะเขาจะเอาคืนมาเป็นของหลวงเพื่อที่จะ เอามาสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนก็กองทัพก็ไม่ควรที่จะไปทำธุรกิจสนามกอล์ฟโรงแรมอะไรต่างจริงๆกองทัพนี่มีโรงแรมอะไรเยอะพอควรนะผมก็เคยไปนอนนะครับ อย่างโรงแรมกรีนเล็ก ที่เชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นของกองทัพผมก็เคยไปนอนเพราะว่าผมว่าความให้กับนายทหารระดับสูงอยู่แล้วก็ไปนอนฟรีที่นั่น นะครับก็เป็นโรงแรมก็ไม่ธรรมดาครับแถวๆไอ้ถนน700 ปีอะไรแถวนั้นเชียงใหม่นะครับผมก็เคยไปนอนนะเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็จะเอาอะไรต่างๆคืนมาอันไหนที่มันไม่ใช่ ภารกิจของทหารนี่ก็จะเอามา ก็